สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิวมาม่านะคะ ถ้วยร้อน อันนี้ยี่ห้อ ถ้วยร้อนนะคะรสกิมจินาเบะ เดี๋ยวมาดูข้างในกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เป็นถ้วยร้อนแบบที่ไม่ต้องใช้น้ำร้อนนะคะ ใช้แค่น้ำธรรมดาก็สามารถทานได้แล้ว นี่ นะคะ เรามาดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้าง นี่ โอ้ ข้างในนะคะมีช้อน มีเครื่องปรุง แล้วก็ มี มาม่า มาม่าเท่ากับ1ห่อที่เรากิน แต่ว่ามาม่าเป็นแบบ นั่น อ๋อ แล้วก็ข้างในเหมือนมี อะไรอยู่ด้วย นี่นะ ข้างในก็จะมี สาหร่าย สาหร่ายใช่ไหม เป็นสาหร่ายนะคะ แล้วก็ในถ้วยก็จะมี ถ้วย อันนี้เป็น ถุงทำความร้อนสำหรับอุ่นอาหาร อันนี้ห้ามกินนะคะ ค่ะ ขั้นตอนก็คือ เขาบอกว่าใส่น้ำให้ได้ตามขีด มันจะมีขีดขอบล่างอยู่ นะคะ ขอบล่าง เราก็ทิ้งเอาไว้ พอมาเริ่มฟูๆแล้ว ก็เอาใส่ เส้นลงไป แล้วก็ใส่น้ำลงไป ค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องปรุง แล้วก็ปิดฝานะคะ ทิ้งเอาไว้ 7 นาที 7-10 นาที เราจะจับเวลาทั้งหมด 8 นาทีนะคะ เราจับเวลาทั้งหมด 8 นาที เดี๋ยวรอ 8 นาทีนะคะ โอเค ครบแล้ว 8 นาที เรามาดูกันนะคะ ควันยังขึ้นอยู่เลย แตนแตนแตน อุ้ยร้อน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  โอ้นะคะ เช็ดหน่อย นี่นะคะช้อน เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ ว่ารสชาติมันเป็นยังไง จริงๆถ้าใส่ผักหรือใส่เครื่องลงไปน่าจะอร่อยขึ้นนะคะ
กลิ่นคุ้นๆ
ปกติทำให้ก็เคยทำให้กินแล้ว อันนี้เดี๋ยวมาชิมน้ำนะคะ ไม่เผ็ด อันนี้ไม่เผ็ด รสชาติอร่อย รู้สึกว่ารส ยี่ห้อถ้วยร้อนเนี่ย อร่อยทุกอย่างเลย ขออภัยเพื่อนบ้าน
เป็นพม่า
เพื่อนบ้านมีเพื่อนบ้านมาหา ก็เลยคุยกันเสียงดังนิดนึง <laughs> อ่ะค่ะ <laughs> เดี๋ยวมีคนมาช่วยชิมนะคะ รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ เป่าดีๆนะคะ ร้อนมากเลยค่ะ
โอเคเข้าปาก
<laughs> อย่า มันร้อนจริงๆ
เฮ้ยอันนี้อร่อย
ใกล้ๆดิ
อืมอร่อยอร่อยอันนี้อร่อย
ไม่เผ็ดด้วย
ใช่ชอบเลย
สำหรับคนที่ไม่ชอบ ไม่ค่อยกินเผ็ดนะคะ แนะนำรสนี้ เพราะว่ารสนี้เนี่ย ไม่เผ็ด
อืมอร่อยจริงด้วยแต่ออกหวานหวานนิดนิด
ลองชิมเส้นดู
เสียงนกหวีดนะ
มีเสียงบิ้ว <laughs> มีเสียงบิ้วของเพื่อนบ้าน <laughs> เอ๊ะ เราอยู่ที่ไหนกัน
ค่อยๆแบบประมาณค่อยๆเร่งเสียงวีดขึ้นมาด้วยนะ
<laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวชิมเส้นนะคะ กินแบบเงียบมาก
อืม
<laughs> แต่เสียงรอบข้างดังมาก
ก็ดีนะแต่ว่า เส้นมันไม่อืดมันเป็นเส้นที่ไม่พอง
คือเส้นมาม่าปกติบ้านเราแต่ว่าเพียงแต่ว่ารสชาติ
ก็เส้นมาม่า ใช่
เป็นเกาหลี ไม่เผ็ด รสชาติเข้มข้น
มันเป็นเพราะน้ำอ่ะน้ำมันออกหวานๆเส้นมันก็เลยแบบ นัวนัวหวานหวานๆหน่อยนึง
เส้นนิ่มไหมคะ
ไม่นิ่มเท่าไหร่เหมือนยังไม่สุก
อ้าว ถ้าใครชอบเส้นกรุบๆนะคะสัก8 นาที
ยังคงกรุบๆอยู่
<laughs> แต่ถ้าสมมติว่าใครที่ชอบเส้นแบบนิ่มๆหน่อยก็สัก10นาทีนะคะ
ปกติเคยกินเส้นมาม่าเกาหลีแบบที่มันเป็นแบบ พองๆใสๆอันนี้มันเหมือนเส้นมาม่าบ้านเราเลยอะมันไม่ใช่เส้นพองๆอืม
ซองก็เหมือนมาม่าบ้านเรา
มันไม่ใช่เส้นเหมือนของเกาหลีอะ
หนูชอบไหมคะ
ชอบน้ำนะแต่เส้นเฉย
น้อง น้องชอบน้ำ แต่พี่ว่า พี่กินกับเส้นแล้วพี่รู้สึก ว่ามันเลี่ยนเลี่ยน
ๆมันหวานใช่ไหมมันออกหวาน
รู้สึกว่าออกหวาน
เป็นกิมจิที่หวานเหรอ
หรือจริงๆเราต้องกินกับกิมจิ
มันเป็นมาม่ากิมจิอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ มันก็ควรจะเป็นรส
กิมจิชิเกงอะ
มันก็ควรจะเป็นรสกิมจิ
ไม่ใช่กิมจิชิเก กิมจิ
กิมจินาเบะ
นาเบะ นาเบะ หม้อไฟกิมจิ มันก็ต้อง
ปกติกิมจิที่เรากินมันไม่ออกรสแบบนี้เนาะ
มันจะออกเปรี้ยวๆ แต่อันนี้มันจะออกหวานๆ
อืม
แต่ถ้าสมมติกินคู่กับกิมจิก็น่าจะอร่อย อันนี้นะคะ ก็ถ้าสมมติว่าใครสนใจก็ลองไปหาซื้อดูนะคะ รู้สึกยี่ห้อนี้มีที่เซเว่น มีขายที่เซเว่นนะคะ ลองไปซื้อชิมดู ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ยังคงกินอยู่